สวัสดีครับร้านกรนะครับร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งครับ ตัวนี้เป็น Converse นะครับ พื้นสูงนะส้นตึกนะ Lux Heel นะครับก็อยู่ในตระกูล 70 นะ กล่องสีแดงนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ข้างหน้านะครับ สูง4เซนครึ่งนะครับ ถึงขอบสีขาวข้างบนนะ ข้างหลังนะครับ 10 เซนนะครับ ถึงขอบข้างบนนะครับ ก็สวยเลยนะครับ ป้ายเป็น 70 สีขาวแบบนี้นะครับ ตรงส้นนะครับจะเป็นยางนะครับ นิ่มๆนะครับ ตัวนี้ก็น้ำหนักปกตินะ เหมือนรองเท้าพวกลันสตาร์โมชั่นนะครับ น้ำหนักไม่เยอะนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ สวยเลยนะครับ มี2สีนะ ดำกับขาวนะครับ สีอื่นก็จะเป็นสีพิเศษนะครับ ก็โลโก้ 70 ที่ลิ้นเหมือนเดิมนะครับ มีข้างเดียวนะครับ ไม่ได้มี2ข้างนะ เอาไว้เขียนชื่อนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สนใจรุ่นไหนทักมาได้เลยนะครับที่ร้านมี Shopee ลด 30% นะครับ โปรโมชั่นนะครับ มี2 Shopee นะ ผมฝากติดตามด้วยนะครับกรรังสิตและก็กร Converse นะครับยังไงผมฝากด้วยนะครับ ร้านกรนะครับ ขายแต่ของแท้มือหนึ่งเท่านั้นนะครับ มือสองของปลอมเราไม่มีนะครับ สวัสดีครับ